สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมา พบพ้อกันในคลิปพิเศษพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลบ่ได้มาตลาดนัดชมภูบุตรมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยได้ปล่อยคลิปพิเศษออกมาเป็นการเปรียบเทียบราคาควายระหว่างตลาดบ้านหนองแจชมภูบุตรร้อยเอ็ดกับตลาดบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเนาะพี่น้องเนาะสัปดาห์ที่ผ่านมา 19 ตุลาคมหนองแจแล้วก็ 22 ตุลาคม 2567 ที่ตลาดเชียงหวางพี่น้องเปรียบเทียบกันเป็นคู่ต่อคู่แต่ว่าโตกับบ่เท่ากันปานใดแล้วพี่น้องเปรียบเทียบราคากันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อาจก็ขอโทษขออภัยแฟนคลับแฟนเพจที่บ่ได้รับชมสดในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งคลิปเปรียบเทียบราคากันเอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ระหว่าง2ตลาดห่างกันอยู่3มื้อราคามันสิเป็นจังไดก็คอยชมเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลได้เปรียบเทียบกันเป็นคู่ต่อคู่ ให้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นแม่สาวน้อยก็กับแม่สาวน้อย บ้านสมหวังชาแนลได้นำมาประมวลแล้วก็ นำมาเปรียบเทียบพ่อแม่พี่น้องรับชมกัน ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งว่าราคา2มื้อ3มื้อที่ผ่านมามันขึ้นขยับบ่กับเปรียบเทียบกับมื้อนี้มันเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะก็รับชมกันได้เลยพี่น้อง ไปเปิดราคากับควายงามเพิ่นทางพี่เพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ แม่สาวงามๆพี่น้อง ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับถ่ายทำ
ได้ครับ
เปิดจังไดครับ
มัน ผมเปิดไว้17,500ครับ
17,500ป้าโธ่ราคาควายพี่น้อง
ยากครับเบอร์เจ้าของว่าจำบ่ได้
โอ้งามๆนี่17,500โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์แต่ว่างามเลยพี่น้องควายน้อยตัวนี้งามๆพี่น้อง สูงอยู่ประมาณ130ได้เปิดให้เบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ17,500เพิ่นเปิดไว้แต่ว่าเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องงามๆเสียดายเพิ่นลูกเบิ่มพันล้านโอ้ลูกเบิ่มพันล้านสายพัฒนาของเพิ่นอยู่เด้พี่น้องงามของเพิ่นอยู่ยาวอาลาดต้นโตดีๆ17,500เนาะเพิ่นมาจากไสก่อ
เมืองพ้นครับ
เมืองพล
ตำบลโนนแวงตกพระนั่นแหละ
โอ้บ่ครับบ่
บ้านโคกลำ
โอ้ครับผม สุดยอดสุดยอดพี่น้องเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทร เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเนาะเสียดายเสียดายจำบ่ได้เพิ่นจำบ่ได้อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานเพิ่นบ่ขออนุญาตครับผม แม่นี่เปิดจังไดเนาะ 23,000เนาะแม่สาวเนาะแม่สาวสวยๆพี่น้องสวยต้นโตดีๆเบิ่งยืนสูงอยู่ประมาณบืนใส่130เนาะโดยประมาณบืนใส่130ต้นโตดีๆพี่น้องพูดนะ งามครับพี่น้องสวยแม่สาวเพิ่นพี่น้อง งามต้นโตดีๆอ่องข้อดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องหน้าตาอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องอู้หน้าสวยครับพี่น้อง 20,000เท่าไหร่ก่อน3,000ซื่อๆเนาะ35 23เนาะ23แม่สาวกับบ่ธรรมดาพี่น้องงามคือกันขออนุญาตเบอร์โทรลูก
084
084
786
786
8513
8513พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดเอาไปเป็นแม่พันธุ์23เพิ่นเปิดไว้มันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผม ท้องบ่ท้องแล้วแม่ท้องแล้วพี่น้องแม่บักใหญ่ท้องแล้วอ่างลางพุ่งสร้างอ่างคำเพิ่นว่าเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องอุ้ยทางบักใหญ่เด้พี่น้องถ่ายใหญ่ๆต้นโตดีๆเบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้อง อุ้ยอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยอ่องข้อชัดเจนพี่น้องตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์เบิ่งวงเขาพี่น้อง วงเขางามงามพี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่น สูงประมาณ135ได้บ่ ได้โดยประมาณเนาะ135เปิดจังไดครับตัวนี้ 32,500พี่น้อง 32,500 ขออนุญาตเบอร์โทรลูก
093
093
350
350
4244
4244 13 3อย่างกับแม่เย็น
32 500ครับ
32,500พี่น้องผู้ใดสนใจกับฝ่าวโทรมาต่อรองเพิ่นได้เพิ่นมาจากไสลูก
จตุครับ
จตุรพัฒน์พิมานเฮาเนาะอ้าวผู้ใดสนใจควายงามเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเนาะงามๆเลย 32,500ของเพิ่นเด้พี่น้อง อ่ะนี่เบิ่งบรรยากาศอ่ะ มันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผม
ขายได้อยู่
มาแล้วเฮานี่
เอา2,000นั่น
มาแล้ว ขออนุญาตครับผม แม่บักใหญ่พี่น้องควายใหญ่เขาเอิ้นควายใหญ่เนาะโอ้แข้งขางามสีสันงามพี่น้องต้นโตดีเบิ่งเขาเพิ่นหวานพี่น้องป้าดควายเขาเพิ่นพี่น้องเปิดกว้างงามพี่น้องได้ลูกประมาณอุ้ยเนาะได้ลูกหลายแล้วเนาะ เบิ่งกันเขาเพิ่นประมาณ 3-4 ตัวได้เนาะสูง อุ้ยถึงบ่105สูสี144ความสูงอุ้ยสูงใหญ่ยาวงามพี่น้องแม่บักใหญ่ดิพี่น้องราคาเท่าไหร่คือเปิด5เนาะ50,000เพิ่นเปิดไว้เบิ่งที่ละควายใหญ่เพิ่นพี่น้องอุ้ยเบิ่งทางพี่แห่งคักพี่น้องเบิ่งควายใหญ่ควายงามเพิ่นพี่น้องเปิดไว้50,000เบิ่ง 50,000 บาทเพิ่นเปิดไว้พี่น้องพี่น้อง อ่ะมาถามเบิ่งว่าท้องบ่ ท้องบ่เฮ้อ ท้องบ่
ทับตัวมาแล้วครับ
ทับแล้วเนาะทับผสมมาแล้วเพิ่นว่า50,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
091 ครับ
091
063
063
5643
5643พี่น้องแม่บักใหญ่เพิ่นเปิดไว้50,000ต่อรองเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเป็นตาใจลูกดีเป็นตาไหลูกดีสายพัฒนาบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม
แล้วก็
ขออนุญาตสะดวกบ่
เอา
เปิดไล่อะไรจังไดครับผม
ไร่ละ 30,000 กว่า
ตัวนี้3เท่าไหร่
35,000
35
นั่น 40,000
40,000 35 45,000โอ้มันใหญ่กว่ากันเนาะแต่ว่าบ่ทันท้องทั้งสองบ่หรือท้องแล้ว ท้องบ่
สงข้อสงสัยเยอะเดี๋ยวนี้
โอ้โอ้เพิ่นสงสัยอยู่ตัวนี้น่าจะเป็นสาวเนาะท้องสาวตัวนี้สาวแต่ว่าตัวนี้แยกลูกมาพี่น้อง45 35 โอ้แม่ลูกกันโอ้แม่ลูกกันนี่พี่น้องตัวนี้ตัวแม่ตัวนั้นตัวลูกแต่ว่าเพิ่นสงสัยอยู่โอ้เบิ่งอ่างเพิ่นพี่น้องอ่างเพิ่นสูงแม่เพิ่นสูงอยู่เกือบ137
แม่ลูกกันนี่
138ได้เบิ่งพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่น แม่งามงามพี่น้องพูดน่ะแม่งามครับพี่น้อง45แม่เพิ่นสงสัยว่าท้องบ่เพราะลูกเพิ่นใหญ่แล้วพี่น้องอันนั้นสาวอยู่สาวก็ พร้อมผสมหรือท้องแล้วเพิ่นสงสัยอยู่ ลูกสาวเพิ่นก็สูงอยู่ประมาณ135บวกพี่น้องพูดน่ะ135บวกพุ่งสร้างอ่างค่ำคือกันพี่น้องงามงามคือกันพี่น้อง35เนาะ งามคือกันพี่น้องตัวนี้ท้ายดีแม่เพิ่น45แม่ลูกกัน โอเคเลยเพิ่นมาจากไสครับ
บ้านโนนม่วงครับโนนม่วงโนนตาลเฮานี่แหม
ร้อยเอ็ดเฮานี่
แม่นร้อยเอ็ด
อ่ะสะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะครับผม
เบอร์โทร
อ่ะ
เบอร์โทรลืมแม่
โอ้เพิ่นลืมเบอร์โทรพี่น้องอ่ะเสียดายเพิ่นลืมเบอร์โทรเนาะ
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไหม
เพิ่นลืมเบอร์โทรอ่ะ มันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องเสียดายครับพี่น้องอ่ะกล้วยงามเพิ่นพี่น้องเนาะ มาสวัสดีครับ สวัสดีครับอันตัวเลี้ยงอยู่หมู่บ้านนี่บ่ <laughs> เปิดจังไดตัวนี้ 47,000 แม่บักใหญ่พี่น้อง แม่แยกลูกแม่ม่านมาพร้อมพี่น้องสูงอยู่ประมาณ4บ่ร้อยเท่าใด104บวกพี่น้องพูดอ่ะอุ้ยใหญ่ครับพี่น้องสีสันโตๆท้องแล้วที่พี่น้องนี่บักใหญ่เลยพี่น้องพูดอ่ะอุ้ยอ่างลางเลยพี่น้องเพิ่นมาจากร่องน้ำคุณตะการพืชผลโลคอกโอ่งซิ่งเพิ่นพี่น้อง ใหญ่ยาวงามพี่น้องต้นโตดีครับ 44,000เท่าใดก่อน เปิดไว้เท่าใดก่อน47,000เด้พี่น้องแม่บักใหญ่ท้องแล้วเด้พี่น้องเบิ่งท้องเพิ่นพุ่งสร้างอ่างค่ำพี่น้องเขาเอิ้นถ้าภาษาโบราณลางคนก็ว่าท้องสร้างอ่างทองค่าอันท้องสร้างท้องอ่างสำเภาเพิ่นว่าเด้พี่น้องแต่ว่าเบิ่งถ่ายเพิ่นโอ้นมจากเลยพี่น้องประกันท้องเลยพี่น้องนี่ประกันท้องนมจากเลย47เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรลูก 081 629 1110บ่1160นะพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดเพิ่นมาจาก ตาการพืชผลคอกโองสิ่งตาการพืชผลอันเป็นจังไดห้อยแหก อันเฝ้าเมียติบ่ <laughs> เมียสิออกลูกว่าซั่นห้อยบอนเพิ่นขายกันอ้าวมันหวานลูกขอบคุณหลายๆครับผม ขออนุญาตต่อลูก ผู้น้อยบ่ มาน้องกันนี่บ่ ผู้น้อยทั้งสองบ่หรือตัวนั้นแม่ ตัวผู้ทั้งสองไล่ละจังไดลูก
2,500ครับ12,500ครับ
12,500 12,500ลายละเด้พี่น้องงามเด้พี่น้องควายหน่อยเพิ่นงามๆนี่เป็นตาเอาไปต่อยอดพี่น้อง อุ้ยอ่องข้อคือพิเศษพี่น้องอ่องข้อพิเศษ3เส้นเนี่ยเป็นอ่องข้อเพิ่นพี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้ อ่ะตัวนั้นคือกัน 12,500เนาะ12,500 12,000กับ500 2ตัวนี่พี่น้องเพิ่นเปิดราคาทอกันนี่ท้ายดีพี่น้องอ่ะโอ้ควายน้อย2ตัวนี้งามพี่น้องงามทั้งสองลูกมีเราไม่ก่อ อ่ะเพิ่นมาจากจตุรพัฒน์พิมานงามทั้งสองนี่พี่น้องนี่ควายน้อยตัวนี้ก็งาม 12,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่มีแต่งาม เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะนี่หน้าตาต้นโตเป็นตาสื่อพี่น้องเนาะเป็นตาต่อรอง093 350 4244ผู้ใดสนใจกับฝ่าวโทรมาต่อรองเพื่อได้มาชุดนี่บ่ธรรมดาตัวละ12,500 2ตัวนี่พี่น้องต่อรองเอาขอบคุณหลายๆลูกมันมานะครับผม <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองห้อยเวียดกำลังมาต่อรองควายงามเพิ่น คือต่อเป็นตาหักเนาะห้อยเวียดต่อเป็นตาหักเนาะ <laughs> ต่อเป็นตาหักตาหักห้อยเวียดผู้นี้ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นต่อดีเนี่ยควายงามเพิ่นเดี๋ยวสิ เบิ่งราคาเพิ่นสอบถามราคาเพิ่นนำ บักผู้น้อย <laughs>
4,500 4,500 ซื้อตัวตีเขา2,500เลยตอนนี้เขาเจ้าขายไป2,000
เจ้าของอยากได้เท่าไหร่ก่อน
บ่แม่นคนละตัวพ่อคนละตัว
โอ้คนละตัวโอ้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้14,500พ่อ
โอ้14,500เพิ่นต่อคนละตัวนึกว่าเพิ่นต่อตัวนี้
2,000เลย
14,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเดี๋ยวสิขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นควายผู้น้อยสายพัฒนาของเพิ่นได้พี่น้องงามอยู่14,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรตัวนี้ก่อนครับผม
098
098
227
227
9839
9839พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมได้เนาะอ้าวห้อยเตยหรือห้อยแจ็คเนาะนี่แจ็คห้อยแจ็คมาคู่ครับกับพอลูกอ่อน ออกแล้วบ่ ยัง <laughs> ผู้อยู่บ่เขาขาย <laughs> เขาเผาเพิ่นเป่าเมียบ่มาเลยว่าซั่น <laughs> เมียสิออกลูกว่าซั่นห้อยบอลเผากันเปิดจังไดตัวนี้
ตัวนี้เปิดไป14,500ครับ
14,500บ่หรือหยังก่อน
4,500ครับ
14,500แม่สาวน้อยงามๆของห้อยแหกพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบิ่งทางเบิ่งหน้าตาตนโตเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้องอ่องคอชัดเจนแข้งขา14,500เพิ่นเปิดไว้ห้อยแหก ได้ลูกสาวหรือลูกชายก่อน <laughs> ลูกสาวโอ้ยหมานคักลูกสาวเพิ่นว่าอันนี้ก็ลูกสาวเด้พี่น้อง14,500เพิ่นเปิดไว้อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยแฮก
062
062
485
485
4970
4970ผู้ใดสนใจโทรมาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มพี่น้องแม่สาวหน่อยๆ14,500เป็นตาต่อรองเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆมันหมานเด้ออ่ะอันเป็นตาจอยไปหนาเด้อันเลี้ยงลูกอ่อนเนาะ <laughs> ห้อยแจ็คห้อยแจ็คมีประสบการณ์แล้วบ่ เอ้ยยังว่าซั่นนี่ก็บ่ทันมีประสบการณ์ <laughs> นี่เพิ่งสิมีประสบการณ์อ่ะมันหมานสวัสดีครับพ่อเอได้มาหลายบ่พ่อเอแม่นเบิดนี่ โอ้ยห้อยบ่โอ้ยพี่น้อง โอ้ยพอกินพออยากแล้วซั่น ตัวนี้ตัวผู้บ่โอ้ยตัวแม่ตัวนี้แม่เบิดแม่ตัวนี้เปิดจังได
ตัวนี้เปิด55,700
15,700 15,700แม่สาวตัวนี้งามอยู่พี่น้องยาวอลาดโค้งสร้างดีสูง127ประมาณได้พี่น้องเนาะอันนี้แม่สาวคือกันอุ้ยคือสีดีแท้ตัวนี้เปิดจังไดนี่14,500สาวสวยนี่ถือว่าสาวสวยสาวบานๆสีสันดีๆ14,500เนาะโอ้สูงอยู่ประมาณ120ประมาณได้พี่น้องโดยประมาณแต่ว่างามได้สีสันดีๆ14,500เนาะ14,500เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง14,500แม่สาวหน่อยได้พี่น้องใหญ่ขึ้นมาเท่าใด ใหญ่ขึ้นมาเท่าใดนี่
15,000
15,500ใหญ่ขึ้นมาพี่น้อง15,500ใหญ่ขึ้นมาพี่น้องนี่ต้นโตดีสีสันดีโอ้มีแต่คักๆพี่น้อง15,500 14,500
เอกลักษณ์ว่ามีขวัญมีตาเจ้าเจ้าเจ้า
เบิดเนาะ อัตลักษณ์ควายไทยครบพี่น้องครบเบิดอันนั้นแห่งซอยสังวาน3เส้นพี่น้องอ่องข้อ3เส้นพิเศษ
ขวัญ
14,500ขวัญกับพิเศษ
ขวัญเนี่ยหาเงินหาทองวะ
ได้แล้วขวัญหาเงินหาทองพอพี่น้องทบทวน15,500 14,500 15,500ไปต่อห้อยนานรถเนาะไปห้าห้อยนานเลย อ้าว มาต่อเลยได้ห้อยนั้น ตัวนี้แม่นอยู่บ่อ้าวตัวนี้เท่าไหร่นี่
นี่ยากัน18,500นะฮะ
18,500 เบื้องหน้าหมอทองดีดีพี่น้องหน้าหมอทองคักพี่น้องหน้าหมอทองชัดเจน 18,500 สูงอยู่ประมาณ130ประมาณเบื้องอ่องข้อเพิ่นพี่น้องชัดเจนดี18กับ500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องสีสันดีดีต้นโตดีดีพี่น้องมาต้นโตดีสีสันดีพี่น้อง มันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็งามน้ำพี่น้องต้นโตดีของเพิ่น18,500อันนั้นต้นนั้นแม่ลูกบ่
บ่ใหญ่
โอ้แม่สาวน้อยเท่าไหร่
10,500
10 หมื่นก็500ได้พี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้หมื่นกับ500ได้พี่น้อง 11,000กับ500ต่อรองเอาพี่น้อง แม่เดียวเด้อบ้านนี้ ตัวนี้แม่เดียวพี่น้องแม่
เดียวเมียเดียว
เท่าไหร่นี่
8,500
18,500พี่น้องแม่เดียว 18,500ห้อยนั่นชุดบักใหญ่พี่น้องชุดบักใหญ่ 10,500 18,000ตัวนี้ก็ 18,500 15,500 14,000เนาะ500 15,500คือกันของหอยนั่นเพิ่นได้มา อ่ะนี่คือชุดบักใหญ่ของหอยนั่นพี่น้องอุ้ยเพิ่นได้มามื้อนี้บ่ธรรมดาผู้ใดสนใจตัวใดโทรมาต่อรองหรือบ่ได้ชุดนี้ อยากได้ชุดแนวใดอยากได้ควายแนวใดโทรมาหอยนั่นได้ สุดยอดเลยของเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยนั้น
0981
0981
6468
6468
31
31พี่น้องหอยนางจากทรายมูลเพิ่นได้มาพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ตัวใดโทรมามันบ่หน่อยพี่น้องอยากได้ตัวงามๆกว่านี้ก็ได้เนาะโทรมาให้เพิ่นหาให้ก็ได้เอ้าขอบคุณหลายๆเด้อหอยเอเด้อมันมานะครับผม ครับคลิปที่ได้รับชม จบลงไปก็เป็นคลิปเปรียบเทียบราคาควายระหว่างตลาดนัดบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดกับคลิป ที่ถ่ายทำที่ตลาดนัดบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะพี่น้องเนาะระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะว่ามื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลเฮาบ่ได้มาตลาดบ้านหนองแกเนาะพี่น้องก็เปรียบเทียบกันแล้วเป็นจังไดราคาขยับบ่พี่น้องก็ เปรียบเทียบกันเอาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้พบพ้อกันเช่นในก่อนสวัสดีครับ